ตอนนี้นะคะเราได้เรียนเรื่องการจำแนกประเภทสิ่งต่างๆจบไปแล้ว เราจะมาทำแบบทดสอบความเข้าใจจำแนกประเภทสิ่งต่างๆได้อย่างไร เรามีสิ่งมีชีวิตทั้งหมด สิบสอง สิ่งมีชีวิตมาให้นักเรียนจำแนกกันค่ะ มาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกเลย สุนัข จระเข้ หมู ไก่ ปลา ฮิปโป วัว แมงมุม ปู หอยทาก ตั๊กแตน และนกค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ ครูจ๋อมจะกำหนดเกณฑ์มาให้หลากหลายเกณฑ์ ให้นักเรียนช่วยครูจ๋อมจำแนกหน่อยค่ะว่า สิ่งมีชีวิตต่อไปนี้จัดอยู่ในเกณฑ์ใดบ้าง พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย ข้อแรกค่ะ เกณฑ์ที่กำหนดให้คือจำนวนขา เราสามารถใช้เกณฑ์นี้แบ่งสิ่งมีชีวิตออกมาได้เป็นสี่กลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งคือมีสองขา กลุ่มที่สองคือมีสี่ขา กลุ่มที่สามคือมีจำนวนขามากกว่าสี่ขา และกลุ่มที่สี่คือไม่มีขาค่ะ ให้นักเรียนช่วยกันจำแนกนะคะ ต่อมาค่ะ เกณฑ์ที่สองคือ สัตว์บก สัตว์น้ำ สามารถจำแนกได้เป็นสองกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งคือสัตว์บก และกลุ่มที่สองคือสัตว์น้ำค่ะ นักเรียนสามารถนำสิ่งมีชีวิตมาเติมได้เลยนะคะ เกณฑ์ที่สามคือมีปีกและไม่มีปีก สามารถจำแนกได้เป็นสองกลุ่ม คือ กลุ่มที่หนึ่งมีปีก และกลุ่มที่สองไม่มีปีก โดยให้นักเรียนทุกคนทำลงสมุดวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ถ้าใครไม่ทันสามารถกดกลับไปและกดสต็อปในการจดโจทย์ได้เลยค่ะ